ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger
เราจะตามรอยหาคนสุดท้ายยังไงดีล่ะ ข้อมูลประวัติคนที่มีความสามารถพิเศษก็ไม่ปรากฏชื่อ
ด็อกเตอร์ครับ จากคำบอกเล่าของกองกอยเนี่ยนะครับ เส้นทางการนำไข่ไปฝากมนุษย์เลี้ยงเนี่ย มันไปในทิศทางเดียวกันนะครับทำไมด็อกเตอร์ไม่ไปตามหาเส้นทางนั้นล่ะครับ
เฮ้ยบอนนี่นายเก่งมากนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวด็อกเตอร์จะสแกนแล้วก็แกะรอยตามนี้ดีกว่า
ครับ
อ้ายแย่แล้วแย่แล้ว
ฮะ
มี monster โผล่มาอาละวาดครับตอนเนี้ยคุณเทนกับคุณเมย์กำลังรับมืออยู่นะครับ
ถ้าอย่างนั้นพวกเรารีบไปช่วยเทนกับเมย์ก่อน ทางนี้เดี๋ยวด็อกเตอร์จะสแกนหาเผ่าพันธุ์นักรบที่เหลือเอง
ไปพวกเรา
ไปพวกเรา
ไปเลยไปเลย
ไป
โอ้ย
อ๋อนี่หนุมาน
ฮะ
ฉันคิดออกแล้วว่าจะติดตามรอยต่อยังไงดีเก่งไหม
อืม เก่งมากเลยครับด็อก แล้วจะตามยังไงดีล่ะครับเนี่ย
เราก็ต้องตามจากเส้นทางที่กองกอยนำไข่ไปฝากมนุษย์เลี้ยง มันไปในทิศทางเดียวกันน่ะ ไข่ใบแรกน่ะ เศรษฐีใจดีคนหนึ่งมาเจอเข้า
<laughs> โอ้โอ้ อืม ปราดเปรียวว่องไวจริงนะลูกพ่อ พ่อจะตั้งชื่อลูกว่าเทนก็แล้วกันนะลูก
กิ๊ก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 
ปล่อยผมจัดการมันเองดีกว่านะเมย์
กิ๊ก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 
เทนนิสกรีน
เอ๊ะโอ้โหเขียวมาแชะ
ฮะ
เอาเลยผีตาโขนจัดการ
จัดการมันเลย
ลุย
เข้ามาเลยนี่นะ
อ๋อ
นี่
โอ้ย
นี่นะ
กิ๊ว
มามา
ไง ไง
จะนี่ ฮะ
กิ๊ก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 
นี่
เจ็บตามสภาพตัวประกอบ
ทีนี้ตาเจ้าละไลเบอร์ก้า เฮ้ย เฮ้ยอ๋ออ๋อเฮ้ย นี่ นี่อ๋อ รู้จักไลเบอร์ก้าน้อยไปซะแล้ว อ๋ออ๋อ อ๋อ
คนเดียวไม่ไหวแล้วค่ะให้เมย์ช่วยนะคะ
อ๋อ
ยิมนาสติกพิง
ส่วนไข่ใบที่สองน่ะถูกกองกอยนำมาให้แชมป์ยิมนาสติกโลกผู้รักความยุติธรรม
อยากเป็นลูกแม่เหรอคะ ลูกเมย์ เด็กหญิงผู้อ่อนโยน <laughs>
โอ้ย โอ้ยถุยทองเลยโอ้ย เล่นเอาซะจุกไอ้นี่บีบคอตายซะเลย เจอนี่หน่อยเอ้ย เก่งนักใช่ไหม เจอนี่ผมแรงพิฆาต เข้ามาสิ
Boxing Red ไข่แห่งเผ่าพันธุ์นักรบใบต่อมาถูกเลือกที่จะนำมาให้เจ้าของค่ายมวยผู้มีศีลธรรม
พลังแห่งความมุ่งมั่น พระเจ้าส่งลูกมาให้พ่อแน่เลยเจ้าไอซ์ อะไร ไอ้น่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ร้าวราน
ขอพี่บอลโชว์ฝีมือบ้างสิเพื่อน Soccer Yellow
ไข่ใบต่อมา กองกอยนำมาฝากไว้กับสมณเพศผู้เรืองปัญญา
ท่านเป็นพระใช่ไหมครับ
อืมต่อไปเนี่ยหลวงพ่อจะตั้งชื่อเจ้าว่าบอล
Swimming Blue
ไข่อีกใบได้ถูกนำไปให้หญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง
เฮ้ย ฮะ เอ๊ะ น้องยู ผู้มีพลังทาราพริ้วไหว อืม เออ
Swimming Blue
สปอร์ตเรนเจอร์ เฮ้ยกลัวจังเลยแค่ห้าคนเองเหรอกระจอกมากๆ
ปากมากนักตายซะเถอะ
ไปเลย
เข้ามานี่แหละ นี่ รายตัวเลย นึกว่าจะแน่ เข้ามาเลย เป็นยังไงนี่นะ มีดีแค่นี้เองเหรอ
เอาเลย
ไม่ โอ้ยโอ้ยนี่มันพลังอะไรกันเนี่ย โอ้ย
หนังจอเบ้อเร่อเลย ระบบ สาม ดี ป่ะ
ดีใจกันได้ไม่นานหรอกพวกสปอร์ตเรนเจอร์ คราวนี้ พวกเจ้า จะได้รู้จักพลังเมกะแทร็กแบล็กกาแล็กซี่ของข้าบ้าง กรีดิโรบ
ครับองค์นางพญา
ใช้พลังเมกะแทร็กแบล็กกาแล็กซี่
รับบัญชา
พลังเมกะแทร็กแบล็กกาแล็กซี่คือการรวมมวลสารจากสตาร์ฮันเตอร์ที่มีระดับพลังเกินหนึ่งร้อยเพื่อสร้างเป็นพลังพิเศษเหนือจักรวาลทั้งสามกรีดีโรบ ผู้มีพลังแห่งความโลภสามารถแบ่งกระจายอนุมูลสารให้สามารถฟื้นชีพมอนสเตอร์ให้ไม่มีวันตาย
กลับมาใหม่ใหญ่กว่าเดิม
โอ้โห
ลายมือก้า return
มาอีกแล้วอ่ะ
มันกลับมาได้เหรอ
เอองงอ่ะนี่นี่แน่
มันยังไม่ตาย
นี่ นี่เอาไปอีก
พวกเราใช้ม่านบาเรียกันเถอะ
อ่ะตกลง
อ่ะเอานะ
นางพญาสร้างพลังใหม่ให้มันทำยังไงดีล่ะพวกเรา
ตายซะเถอะนี่
แกตายแน่ผู้สปอร์ตเรนเจอร์
เออพลังแฝงจากตัวข้ารวมกับแบล็กกาแล็กซี่มันช่างล้ำเลิศยิ่งนัก
สิ้นชื่อแน่สปอร์ตเรนเจอร์
ไม่มีเหตุผลเราไม่มีเหตุผล
ฮะพระเจ้าช่วยด็อกด็อกช่วยด้วยครับ นางพญาใช้พลังของเจ้าจอมโลภกรีดิโลฟื้นชีวิตให้มอนสเตอร์แถมแข็งแกร่งกว่าเก่าด้วย ขืนปล่อยไว้มีหวังสปอร์ตเรนเจอร์ของเราเสร็จมันแน่ๆนะด็อก
ไม่ต้องห่วงตั้งแต่ผมรู้ว่านางพญาจะมาเป็นแม่ทัพคนใหม่เพื่อรบกับเราแล้วผมกับนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆได้เตรียมการเรื่องนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
หมายความว่ายังไงครับด็อก
ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอแนะนำอาวุธพิเศษใหม่สำหรับการนี้อืม สปอร์ตแม็กแทร็กเกอร์ สปอร์ตเรนเจอร์เตรียมรับสปอร์ตแม็กแทร็กเกอร์
ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป
เฮ้ย
จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา
เฮ้ย
ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้
พลังฐานจับมั่นคงดุจภูผา
พลังข้อต่อแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า
พลังแกนหลักรุนแรงดุจลาวา
พลังเหล็กกล้ามหาศาลดุจจักรวาล
พลังทั้งห้าหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว
อันตราย Sport Ranger
สปอร์ตแม็ก
อุตส่าห์ขยายร่างใหญ่แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger Sport Ranger
นี่ อะไรกันนักกันหนา ทำไมมันต้องก้าวไปก่อนข้าทุกที
เรียนองค์นางพญา ข้าขออาสาค้นหานักรบคนสุดท้ายให้เจอ เพื่อการรวมมวลพลังกาแล็กซี่ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ดี รีบไปจัดการ
รับบัญชา ไปแบบธรรมดาไม่ได้ต้องไปแบบบีบอย
ส่วนเจ้ามอนสเขา ข้ามีงานให้เจ้าทำข้าคิดว่ากองกำลังของข้าจะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ถ้ามีสมรภูมิที่ดี มอนสเขา
องค์นางพญา
เจ้าจงไปเตรียมหาพื้นที่บนโลกไว้ให้ข้าข้าจะนำยานลงไปตั้งฐานรบที่นั่น และดูซิว่าต่อไป พวกมัน จะกล้าต่อสู้กับฐานกำลังที่แข็งแกร่งของข้าได้ไหม
รับบัญชา ไม่เลวเลย
เยี่ยมเลยเห็นไหม
เลยดีใจจัง
ยอด
อาวุธชิ้นใหม่ของเราแจ๋วเลย การวางแผนเอาไว้ก่อนมันก็ดีอย่างนี้แหละนะพวกเรา แล้วเป็นไงผลงานชิ้นโบแดงของด็อกเตอร์น่ะ
สุดยอดเลยครับด็อกเตอร์เท่ด้วยแล้วก็มีพลังร้ายกาจมากจริงๆครับ
อ๋อใช่
ใช่ใช่
แต่พวกมันยังไม่หยุดแค่นี้แน่นอนครับด็อกเตอร์
อืม
ใช่แล้วค่ะจนกว่าพวกเราเน่ะจะทำลายตัวแม่ของมันได้
ครับ
ไม่ต้องห่วงนะด็อกเตอร์เอิร์ธคนนี้ขอสัญญาว่า ด็อกเตอร์จะพัฒนาสปอร์ตเรนเจอร์ให้ก้าวหน้าแซงพวกมัน แล้ววันนั้นน่ะ โลกของเราก็จะสงบสุขสักที
โอ้
เยี่ยมเลย
ยอดยอด
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะขอรับประเดี๋ยวก่อนมัวแต่ดีใจกันอยู่นั่นแหละ เราลืมอะไรกันไปหรือเปล่าครับคุณด็อกเตอร์
เอ๊ะ ลืมอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้สัญญาเรื่องโบนัสเอาไว้นี่
สำคัญ
โอ้เอ้ยไม่ใช่เรื่องโบนัสนะครับเรื่องเผ่าพันธุ์นักรบคนสุดท้ายนะสิครับ
อ๋อ แหมเกือบลืมเลยอุตส่าห์สืบไล่แผนผังการมอบไข่ของกองกอยมาถึงนี่แล้ว เปิดข้อมูลต่อทีสิหนุมาน
ได้เลยครับคุณด็อก ดูนะ จนกระทั่งเหลือไข่สองใบสุดท้ายที่ข้าจะต้องนำไปมอบให้มนุษย์ดูแล แต่ระหว่างเดินทางไปในป่าห่างจากบ้านที่รับเลี้ยงอยู่ไปทางทิศตะวันออกประมาณยี่สิบกิโล ไข่ใบหนึ่งหล่นหายไปโดยที่ข้าไม่รู้ตัว หลังจากที่ข้านำวายุไปฝากเลี้ยงแล้วข้าถึงรู้ว่าไข่อีกใบหล่นหายไป
สวัสดีครับแม่
ฮะโอ้ เจ้าชื่อวายุละกันนะลูก โอ้ยฮะไข่หายไปไหน โอ้ตายแล้วอุ้ย หล่นไปทางไหนล่ะนี่ หลังจากข้าไปตามหาแต่มันก็หมดโอกาส มันอยู่ไหนล่ะเนี่ยโถ่เอ้ย ไข่ของข้า หล่นไปทางไหน
ไอ้ ตัวประหลาดนั่น
แมงอะไรแล้วนะแมงอะไร
ตัวประหลาดโอ้
ไหน
เฮ้ยดูนั่นน่ะตัวดำผมเขียวเนี่ย
โอ้
ผมเขียวที่ไหนแล้วผมสีฟ้า
นั่นนั่นนั่นตัวประหลาดตาม
แล้ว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 ตัวอะไร
ตายแล้ว
แมงอะไรแล้วนะแมงอะไร
ดูแล้วมันโอ้ชาวบ้าน
มันเลยมันอาจจะมาทำอันตรายพวกเราก็ได้
เร็ว
ชิวชิว
หลังจากนั้นข้าก็ไม่เจอเจ้าไข่ใบนั้นอีกเลย
แย่จริง ไม่ได้ปลาสักตัวเดียว น้ำก็ออกเยอะแต่ไม่มีปลาไปไม่ได้ยังไง เอ๊ะ ไม่มีปลาแต่มีไข่ ไข่อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ กินได้หรือเปล่าโอ้ถ้ากินได้หลายวันเลยนะเนี่ยอิ่มได้หลายวันเลยโอ้ เอ๊ะมันไข่อะไร มีแสง แสงอะไรอ่ะ ว้าว โอ้ ฮะ เฮ้ยเด็ก อ๋อ แม่จ๋า แม่จ๋าเรามีลูกแล้วแม่จ๋า แม่จ๋าเรามีลูกแล้วดูสิ
อะไรอุ้ย
อ้วนตึ๊บเลย
น่ารักจังเลยอ่ะพ่อเข้าบ้านกันเถอะนะไป
ใช่ ดีใจจังเลยถึงด็อกเตอร์จะเตรียมการให้สปอร์ตเรนเจอร์เป็นอย่างดีแต่นางพญาก็ไม่หยุดทำลายล้างโลกเธอเตรียมลงมาบุกโลกแล้วทางสปอร์ตเรนเจอร์ล่ะจะเตรียมรับมือยังไง
ในที่สุดฉันก็เจอแกจนได้
แล้วใครจะตามรอยเจอเผ่าพันธุ์นักรบคนสุดท้ายก่อนกันโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับ